ไปดูของกินของอร่อยกันต่อกับกุ้งแช่น้ำปลา
อุ้ย
หลายคนมีร้านในดวงใจแต่ผมอยากจะแนะนำร้านหนึ่งที่หนึ่งเขาบอกว่าฮอตฮิตติดเทรนด์ต้องต่อคิวกันยาวมาก
น้ำลายไหลเลย หรอ
กุ้งเด้งเนื้อหวานน้ำจิ้มแซ่บอยู่ที่ไหนอะไรยังไงไปติดตามกันเลยนะครับในช่วงของตลอดกิน
สวัสดีค่ะร้านป้านีกุ้งแช่น้ำปลาบรรทัดทองค่ะ ขายตรงนี้มา4 ปีแล้วค่ะตั้งแต่ตี 5วันจันทร์หยุดนะคะ5 โมงถึง3 ทุ่ม มีกุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็หอยนางรม ก็วันละประมาณ100 ถ้วยอะค่ะหนักๆก็จะมีกุ้งอะค่ะที่กินกันเยอะลองมาก็เป็นหอยนางรม ก็กุ้งเด้งกรอบแล้วก็น้ำจิ้มรสแซ่บกุ้งก็คัดไซส์ค่ะต้องเป็นไซส์เสมอเสมอกันประมาณ10 โลขึ้นไปค่ะบางวันก็40 โล น้ำจิ้มทำเองก็เตรียมเครื่องที่จะทำน้ำจิ้มคั้นมะนาวผักพวกอะไรเครื่องเคียงอะไรก็มาล้าง มีสะระแหน่นะคะแล้วก็มีหอมเจียวอันนี้ให้เขาเจียวให้ค่ะจะเป็นหอมแท้นะคะเป็นหอมไทยก็ทอดเสร็จก็ออกมาเลย กุ้งไซส์นี้นะคะ60 บาทก็มี5 ตัว108 ตัวหอยนางรมถ้วยหนึ่งวันนี้60
ออกจากบ้านตั้งแต่3 โมงกว่าคิวแรกเห็นรีวิวแล้วน้องซื้อไปชิมเขาบอกอร่อยก็เลยลองมาชิมแต่เขาจำกัดได้19ชุดค่ะ
ต้องมาลองชิมอะค่ะ ตอนแรกได้มา 38 แต่สั่งไปได้แค่ 20 ค่ะ
ฝากร้านกุ้งแช่น้ำปลาด้วยนะคะ เวลาเปิดร้าน5 โมงเย็นถึง3 ทุ่มนะคะอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะวันจันทร์หยุดค่ะ อย่าลืมมากินกันนะคะ
จัดไปกับ 3 คำที่บรรยายสรรพคุณของร้านนี้
ค่ะ
เด้งแซ่บฟิน และตอนนี้ย้ำกันหน่อยเพราะว่าเขาอัปเดตมา
ใช่
เห็นเขาบอกว่าตอนนี้ร้านป้านีเขาย้ายร้านไปอยู่ที่จุฬา16 แยก 3 นะ
ค่ะ
ต้องติดตามกันด้วยนะ
ใช่ไปที่จุฬา16
อ่ะ
แยก 3 นะคะตอนนี้ย้ายแล้วนะไม่ได้ขายอยู่ที่
จุฬา 16 แยก 3 นะ
ไม่อยู่บรรทัดทองแล้วนะ
เห็นเขาบอกว่าขายดีมากจนต้องย้ายร้านอ่ะ
ใช่ค่ะไปอุดหนุนกันได้ถ้ามีโอกาสดิฉันจะไปนะคะ
ก็ปรับเปลี่ยนไป